ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซมซายบายหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ว่างครับผม ก็เลย มาหาเลาะเบิง เครื่องมือ หากินครับผม นี่ รถอัดฟาง หลังจากที่จอดไว้ฤดูกาลที่แล้วเนาะครับผม นี่ก็ใกล้ฮอดฤดูกาลอัดอีกแล้วบ่ทันได้ตรวจเช็คอยู่เนาะครับ เออเฮ้ย จอดไว้ ขี่นกขี่ไก่ขี่หยังขี่ไซอยู่ หลังจากที่เสร็จ จากฤดูกาลที่แล้วเนาะครับ ก็จอดทิ่มไว้เลยบ่ได้เบิ่ง บ่ได้เช็คเฟืองบ่ทันเอาออกอยู่พี่น้อง ฟางก็ยังไม่ทันได้เอาออก ฤดูกาลที่แล้วนี่ผมเปลี่ยนตัวนี้ไปเนาะครับผมข้าง เปลี่ยนผมเปลี่ยนทั้งสองข้างเลย เพราะว่า นี่ครับ สปริงตัวนี้ ตัวหมุนนี่ หมุนบ่ได้ <laughs> ผมก็เลยเปลี่ยนครับ บ่แน่ใจว่า ชุดหนึ่งตัวนี้ ข้างเดียวนะครับ สองพันกว่าหรือเท่าใดนี่แหละครับผมจำบ่ได้ แล้วก็ ที่แน่ๆผมเห็นแล้วครับ เอ้ย นี่พี่น้องเห็นบ่ จักเขาเอิ้นสปริงอิหยังบุครับนี่ หักจักหักแต่ตอนไหนครับ ผมก็บ่ฮู้แต่ก็อัดได้นะครับ แต่ผมก็บ่ฮู้ว่ามัน ใส่เฮ็ดอิหยัง อัดมาสองปีแล้ว ผมก็ยังบ่ทันรู้ครับ ว่าเขาเอาไว้เฮ็ดอิหยังตัวนี้ ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับนี่ สปริงตัวนี้ เขาเอาไว้เฮ็ดหยัง หักครับ แต่ผมก็อัดจนแล้วฤดูกาลนะครับ ปีที่แล้ว เอารถมาเก็บแต่รู้ว่า ว่าหัก ว่ามันหัก เอ้ย ขี้ตมขี้หยังก็ติดเต็มครับผมบ่ทันได้ ตรวจเช็คเลยใกล้แล้ว เขาก็เริ่มสุก เริ่มถอกเริ่มสุกแล้วครับ สะ นี่ก็ มีแต่ ขี้สนิมขึ้นแล้ว ธรรมดาเนาะครับผมจอดไว้นาน แต่ที่แน่ๆปีนี้ที่ผมต้องเฮ็ดคือใบมีดครับผม ใบมีดทื่อแล้วผมต้องถอดเอาไป เฮ็ดไปแต่งใหม่ครับผมใบมีดสำหรับใบมีดนะครับ ปีฤดูกาลนี้ที่สิต้องเฮ็ด เดี๋ยว การถอดผมสิ เฮ็ดให้เบิ่งคลิปหน้าเนาะครับผม มาเตรียมความพร้อมกัน ก็ เดี๋ยวเวลาอีกเป็นเดือนหมดแล้วครับผมก็เดี๋ยวว่างมื้อใดจั่งสิถอดครับ เราเจริญศรีสะเกษ เอช บี หนึ่งสามห้า เออ เออ ชุดมัดชุดยังก็ยังโอเคอยู่ครับผม อืม นี่ตอนนี้ก็เปลี่ยน เปลี่ยนสองข้าง เบิ่งขี้ต้มพี่น้องติดเต็มอยู่แล้ว ผมก็บ่ได้ล้างเนาะครับผมผมเอามาจอดไว้เลย เบรก ปกติ ก็คือสิมีแต่ อันนั้นแหละครับผมสปริงนั่นแหละครับผมนั่น นี่ ที่สิเปลี่ยนเนาะครับผม เพราะว่า ไอ้การใช้งานของมันผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นเขาเอาไว้เฮ็ดหยัง แต่ก็อัดแล้วนะครับผมบ่มีปัญหาหยังนะครับสำหรับฤดูกาลที่แล้ว จนผม อันนี้จอดรถไว้แล้วครับ จังมาสังเกตเห็นเอ้ามันหักแต่เหิงผมก็บ่รู้เนาะครับ อืมมีหอดหางแตน ตู ไอ้แก้ว ดีนะบ่มีแม่ ก็สรุปว่า ปีนี้ที่ต้อง เปลี่ยนเนาะครับมีสปริงตัวนั้นแหละครับผมนะ หัก แล้วก็ ใบมีด เออ ใบมีดต้องเอาลับเอาออกมาลับให้มันคมเนาะครับเพราะมันทื่อแล้วผมสังเกตเบิ่ง ปีไอ้ฤดูกาลเบิ่งหนึ่งหันเนาะครับผม ส่วนทุกอย่างโอเคหมดครับ เดี๋ยวมื้อว่างๆผมสิเฮ็ดคลิปถอด ใบมีดออกมา ให้เบิ่งเนาะครับผม ก็คลิปนี้คันมี ประโยชน์มีหยังก็ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นำครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ ทีมงานช่องน้องใหม่ ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปสู่พี่สู่น้องได้เบิ่งเนาะครับผม อาจสิมีประโยชน์แหน่บ่มีประโยชน์แหน่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับผมพอได้เป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปสู่กันเบิ่งเนาะครับ ส่วนในโต้รถก็บ่มีปัญหาหยังครับ เออ สะสายยายัง บ่ได้ฮอด เบิ่งฮอดหยัง เอ้าคลิปนี้ก็เว้าหลายใหญ่ห่าง สำบายดีครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าสิเฮ็ด โต ใบมีดนะครับถอดออก ไปให้ร้านเขาอันนี้ให้เนาะครับ ให้ร้านเขารับคมให้ ส่วน เหยียบซ่อม ก็มี โยกแหน่ตามอายุการใช้งานเนาะครับผม โยกแหน่ธรรมดา ก็ถือว่าแน่นอยู่ บ่คาย อ่ะคลิปนี้ก็เว้าหลายอย่างห่างสบายดีครับผมพบพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ